สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขทุกคนเด้อพี่น้อง วันนี้บ๊อบบี้มาพบพ้อกับสองบ๊อบบี้คือเก่าเนาะพี่น้อง มี อ้ายสาวฟ้ามาสวนอ่า หายนะพี่น้องสบายดีมั้ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เพิ่นว่าส่งเพิ่นนี่บ่มีไผ เบิดในบ้านเนาะมึง เพิ่นมา อ้ายสาวฟ้าพี่น้องไปใช้ ใช้บ้านเขาสิมาอันนั้นเด้ เขาสิมา อันน่ะโบกกำแพงกันเด้อ โบกกำแพงกันเด้อสวนออกแต่ว่าเขาสิโบก้บ่ได้
โอ โห
เออสิโบก ไปอาจจะใส่ซื้อกุ๊ก
นี่นี่มันเรือบ่มาได้ถือกุก มันเรือบ่
เออ เออ สิสวนมาใส่แถวนี้น้ำแน่กลางบ้านน้ำแน่
เออ
มาแต่ซื้อกุ๊บ
เพื่อนข่อยเรือใส่เพื่อนจะเรือหินเนาะ
เออเออชมกัน วันดินก็เดือแล้วของข่อยนะ นี่มันเดือพี่น้อง มื้อนี้บ่
ใช่เรือ
แม่น บ่มื้อนี้สร้างเพิ่นมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าราคาเท่าใดบ่ปีก แม่บ่ปีสิจ้างเขาเจ้าเนาะพี่น้อง จ้างเขาเจ้า โบกกำแพงพี่น้องแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหัวอิหยังล่ะหัวบัวเขาเจ้าเอิ้นหัวบัวสร้างเพิ่นว่า เก็บเหลี่ยมเก็บหยังหั้นแหละพี่น้อง นี่ให้อันน่ะ อ้ายสาฟ้าอ้ายน้อยเนาะพี่น้อง มาสวน ให้สวนทรายใส่ สวนให้มันออกจากนี่พี่น้อง แต่ว่าดินจีมันก็เดือ บ่ปีสิอันน่ะเอง บ่ปีสิคนเอง อันนี้ เพิ่นสิจอพี่น้องสร้างเพิ่นว่าเพิ่นสิจอแต่เพิ่นสิเอาเด็กตะปูเขาเพิ่นก็สิโบก ประมาณนี้แหละพี่น้อง ราคาหากะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ตามอีสังเนาะพี่น้องเพิ่นว่าสิบหกล้านทั้งทั้งนอกทั้งในเด้พี่น้องแต่เพิ่นก็จอบอันนี้เขาให้หั่นแหละ เอฟ ซี ว่าถืออยู่บ่ คันเป็นเงินเงินอันน่ะฮะ เฮ็ดให้เบิดสองเนาะพี่น้องทั้งนอกทั้งในเป็นเงิน เป็นเงินหยังวะเป็นเงินบาทก็สามหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้องสิบหกล้าน สามหมื่น สามหมื่นสองพันเนี่ยพี่น้องประมาณนี้คันเดท หาศูนย์เนาะพี่น้องก็ สามหมื่นสองพันเนาะพี่น้องหก สิบหกล้านกีบนะกำแพงนะ ประตูก็บ่ได้ได้เด้อพี่น้องประตูนี่ที่ว่าดึงออกดึงเข้าบ่ได้ได้แม่ว่านะว่าเราเฮ็ดเองเนาะ มันบ่ได้ยากดอกมีแต่ยากโบกอันนี้ เก็บเหลี่ยมเก็บหยังพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้ก็หาแหน่ใส่น้ำแต่ก็ ใส่เงินเพิ่นไปซื้อน้ำกินแน่พี่น้องเอ้ย ไอ้น้อยเสื้อเพิ่นก็เท่ขนาดพี่น้องบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ่ได้ให้เพิ่นอ่าคนเดียวเด้อพี่น้อง บ๊อบบี้ก็สวนใส่เพิ่นอยู่ เพิ่นดูได้พี่น้องเอ้ย บ่มีแต่เงินจ้างให้เฮ็ดเวียกพี่น้อง <laughs> เนาะ เออค่อยค่อยเออ ส่วนข้างนี้นำก็ได้เด้อ โอ้ใส่บ๊อบบี้ใส่พี่น้องเอ้ย เออป้าให้มันยังมีอันนั้นก็ได้ เออเออนิดหนึ่งนิดหนึ่ง บ๊อบบี้ก็สุกดิน ไปนะ ไปใส่ท่า อันนี้นะบ๊อบบี้ก็สิแปลงให้มันแน่นเพราะว่าเอาขี้ดิน ใส่แล้วก็ เอาขี้ดินมาถมบ๊อบบี้เสร็จให้มันแน่นเวลา หน้าฝนมันจังสิบ่ บ่เปื้อนทุกปีนะมันจะเป็นคุ้มบ่อนเฮือนบ๊อบบี้นี่ผู้ใดเบิ่งคลิปบ๊อบบี้ก็สิจัก โบกทั้งทั้งนอกทั้งในพี่น้องเอ้ย ให้เปลี่ยนบ่ บ๊อบบี้ก็สวนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแต่ในตีนเจ้าก็ได้ เออ มันสิถึงน้ำมันอาจจะแล้วบัดนี้ เดี๋ยวบ๊อบบี้สิพาไปให้เบิ่งอัน ที่บ๊อบบี้สวนดินมาใส่ อันนี้ บ๊อบบี้สวนออกเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันแล้วเด้อนี่สวนขี้ดินนี่ไปใส่หน้าทางเพราะว่ามันสูง เฮาสิโบกกำแพงนะมันสิยาก ห้องน้ำพี่น้องแล้วก็บ๊อบบี้สิให้เพิ่นแกะบ่อนอันนี้ให้เนาะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดให้ซื่อๆนะพี่น้องเพิ่นว่าเออ มันบ่ได้ยากปานใดนะห้องน้ำ เดี๋ยวบ๊อบบี้สิให้เขาไปเบิ่งเด้อ เพิ่นสิแกะให้เพิ่นว่าเออ อันนี้สร้างเขาเจ้า สร้างเขาเจ้าปู ข้างนี้มันสูงบ่อนน้ำไหลลงนี่พี่น้อง บ่อนกลางผัดต่ำนะเบิ่งด้วยตาเป้าก็ฮู้บ่อนนี่ผัดต่ำแถวนี้โอเคแล้วแถวนี้นะ อันนี้ บ่อนนี่มันอันนี้มันสูงแล้วก็สิเอาออกมันสูงหมดอันนี้นี่ นี่มันก็สูง แต่ว่า แต่ว่าขั้นขั้นแปลงเขาก็สิได้ราคาขึ้นเพิ่มขึ้นเองนะนี่ เพราะว่ามันได้ปุ๊ แต่ว่าอีแม่แล้วว่าเออ คันเราเสียให้ซื่อๆแล้วว่าเอาออกช่องแฟนแล้วก็ให้น้ำมันได้สะดวกเนาะเพราะมันบ่สมดุลกัน สร้างเขาเฮ็ด ห้องน้ำนี่มันก็บีดพี่น้องเบิ่งด้วยตาเปล่านี่มันสิบีด แต่ว่ามันเงี่ยงหั่นแหละมันบ่ซื่อมันบ่ซื่อนะ มาเพิ่นเฮ็ดอันนี้มันเลยแบบพอพอเบิ่งนี่นะพี่น้อง แล้วก็อยู่ห้องน้ำในอีกบ๊อบบี้สิพาเข้าไปเบิ่ง บ๊อบบี้สิเอาหัวสวมตัวน่ะออก คันเมื่อยก็พักผ่อนก่อน บ่ฮอดรุ่มก็ได้เดี๋ยวข้อยสิแปลงดอก มีแต่ใส่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ๊อบบี้ก็อันนี้นะให้ ส่งเพิ่นก็ โอ้ยบ่ตลาดดาวเฮืองเนาะ เดี๋ยวบ๊อบบี้สิพาเขาไปเบิ่ง อันนั้น อยู่ในห้องน้ำเนาะเพิ่นสิแกะให้กับขี้ไฟเคาน์เตอร์บ๊อบบี้สิให้มาเบิ่งเคาน์เตอร์ก่อนพี่น้อง อันนี้ บ๊อบบี้หันเพิ่นว่าทาทาแก้ทาอันนั้นหัน ทาสิเฮ็ดแบบให้มันเพียงแล้วก็ต้องม้างกระโดนี่สองแผ่นนี่ออกพี่น้องตัวนี้นี่ แล้วก็สิซื้อกระโดมาใส่อีกสองแผ่นก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าเออก็ย่างเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดให้ซื่อๆนะพี่น้องตัวนี้นะเพิ่นสิเฮ็ด เทแล้วก็อันน่ะขูดให้มันเกลี้ยงๆเอา นี่มันเนี่ยพี่น้อง ผมมันเป็นโกนข้างในมันบ่ได้งามนะบ๊อบบี้สิอัดเบิดเนาะพี่น้องบัดยามฝนบ๊อบบี้จังสิ สิเอาเตาเตาตั้งขึ้นสิดังแต่ยามฝนเพราะว่า มันสิแดดสิดำเฮือนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เฮ็ดแต่แบบว่าเครื่องไฟฟ้าอยู่อยู่ทางในนี่ แต่ว่าบ๊อบบี้ซื้อเตามาเนี่ย สิได้ดังอยู่นอกนี่แหละพี่น้องเพราะว่าอีเมลเราเซตกันสาดเบื้องเทิงนี่แบบบ่ให้มัน อันนี้ เฮ็ดฮอดพุ่นแหละฮอดพุ่น แบบว่าบ่ให้อ่ามันถือประตูนะบ่อนนี่เวลาฝนตกมันก็จะย่างได้พี่น้องอยู่ได้นั่งได้ฝนตกเพราะว่าใส่น้ำมันไหลออกไปทางดังหวาน อันนี้เพิ่นจะแปลงให้ ก็โอเคอยู่ แล้วก็หัวสวมในห้องน้ำเนาะพี่น้อง บ่บีสิทุบถิ่นพี่น้อง เวลาขี่เวลาเหี่ยวก็ขอโทษขออภัยเด้อที่ว่าบ่สุภาพพี่น้อง บ่บี สิล้างก้นมันก็ยากนะพี่น้องเอ้ยก็เลยสิเอาแบบหัวน่ะหัวทางนอกเนาะพี่น้องหัวห้องน้ำนอกแบบนั้นมาใส่แต่ว่าบ๊อบบี้สิเอาสีขาว ราคาหาแสนเพราะว่าเอาตัวนี้ออกแล้วก็สิปิ้นหนามาพี่นะพี่น้อง ตัวนั้นตัวนี้มันแคบโพดนะพี่น้อง ก็เลยบ่โอเคแต่ก็บ๊อบบี้ก็บ่มักแบบนี้นะหัวสะโครกแบบนี้ บ๊อบบี้บ่มัก บ๊อบบี้ก็เลยสิเอาออกเนาะพี่น้องเพิ่นแปลงให้ประมาณ สามจุดพี่น้องแปลงให้ซื่อๆตัวใดมันอันนั้นเฮาก็จางเพิ่นเพิ่มนะเวลาแบบ มัน ตัวใดมันเฮาเห็นที่หลังเฮาก็เออได้ขึ้นเพิ่มให้เพิ่น สร้างนะพี่น้อง อันนี้ เฮาก็สิได้อัดตึบเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าลัง ถ้าลังมันก็สิ ขี้ฝุ่นลงพี่น้องอัดแล้วก็ป้าไปใส่เครื่องใส่ของเอาทางดุมคันว่าเฮาบ่ใส่ประตูนี่ยังว่าใครเฮาได้ปัดพี่น้อง ก็ปัดยาก เดี๋ยวไปเบิ่ง อันนั้นก่อน เพื่อนก็โหกโหกเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ โหกอะดีอะดอ เพราะว่าเฮาบ่ทันมาอยู่เนาะ มานอนซื่อๆนะ แล้วล่ะบ่ ไปไสล่ะ จากเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะบ่โอเคเลยเนาะซำนี้เนาะเดี๋ยวค่อยสิแปลงเอง เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ไปตามนี้ก่อน ทางนอกทางในเด้ เอฟ ซี เบิดออกมาเทื่อเนาะพี่น้อง ออกฮอดพูนฮอดบ่าวน้อยนั่งแล้วก็ทั้งดังแล้วก็ทั้งนอกทั้งในพี่น้องเพิ่นก็สิเก็บเดียมเก็บหยังให้พี่น้อง แล้วก็ทั้งดังพู้กำแพงน่ะออกมาเทื่อนแหละ ประมาณ สามหมื่นสองพันบาท เอฟ ซี บาพอจ้างเนาะพี่น้อง ค่าสร้าง นี่เด้ สิบหกล้าน มาแต่ไสกันแต่ มาแต่ไส หาคุยโอ้ยหาถึง <laughs> นี่พี่น้องแถวนี้ก็อ๋อแถวนี้ก็เฮ็ดเบิด ประมาณจักด้าน ตัวนี้ก็อีเมลเราเฮ็ดอ่ะ ห้าวตากผ้าเรานี่คือกกดอกไม้ นี่ก็กกดอกไม้ นี่แหละพี่น้อง อันนี้อ๋อมาเทือนหั่นแหละพี่น้องถามมา เอฟ ซี ว่าพอเฮ็ดอยู่บ่ สิบหกล้าน ก็คันเป็นเงินกีบก็ถือ สามล้าน สองสามหมื่นเนาะพี่น้องขอโทษสามหมื่น สามหมื่นสองพันบาท กำแพงสำหรับกำแพงค่าเฮ็ดกำแพงแล้วแล้วอย่าเผาเด้อ พี่น้อง ไปเดี๋ยวบ๊อบบี้สิสุกดอกไปจังว่าแม่บ๊อบบี้มาแม่บ๊อบบี้ไปเฮอะนะ เออไปโดดเดี๋ยวขอยสิอันน่ะ เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ก็ สิบหกล้าน มาบอก เอฟ ซี ว่าพ่อเฮ็ดอยู่บ่แบบว่า เพราะว่าสั่งเฮสั่งสายตกลงกันได้พี่น้องว่าเฮ็ดกำแพงออกออกเมื่อเทือนฮะ แต่ก็เฮ็ดหยังสร้างเพิ่นว่าว่า หยังหัวบัวบ่หัวบัวทั้งเทิงอะนะเสาใหญ่นะพี่น้อง เสาใหญ่หั่น สามหมื่น เฮ็ดหยังแม่แต่งเบิดนั่นแหละ สามหมื่นสองพัน บาท สามหมื่นสองพัน บาทถ้าเป็นเงินไทยออกกำแพงเนี่ยก็เก็บเดียมให้มันงามๆนะพี่น้อง อันนี้เด็กก็เพิ่นว่าสิตัดบ่แม่บ่บีก็ว่าบ่ตัดดอกป้าไปจังซี่แหละแต่ว่า เก็บแต่เดียมแต่หยังมันเนาะพี่น้อง เครื่องของก็เพิ่นว่าจะน่าจะมาส่งมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเป็นสร้างในบ้านเนาะข้าวน้ำก็ มีก็สิเอามาให้กินเพราะว่าถ้าเฮ็ดอยู่นี่มันก็ต้อง ถ้ามีขี้ไผนี่มันก็โอเคเฮาเฮ็ดอยู่นี่มันก็สำบายนะ บ่บีก็สิได้ไปหาของกิน มื้อมีก็ให้มื้อบ่มีก็บ่ได้เลี้ยงนะบ่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยง น้ำในอิหยังได้กินอยู่พี่น้องมีเฮาก็เอาให้นะข้าวน้ำ แบบว่า ของกินหั้นนะเรื่องข้าวมันบ่ยากดอกพี่น้องของกิน เพิ่นว่าเออมีกันนะมันอยู่บ้านแค่นี้แต่อยู่บ้านตัวเองพี่น้องมันสำบาย บ่บีก็สิได้เฮ็ดของกินมา อย่างน้อยก็ ประมาณ สองสามอาทิตย์บ่เนาะบ่ถึงดอกคันเพิ่นเฮ็ดหั้นพี่น้องเพราะว่าสร้าง สร้างที่เฮ็ดเรือนไปนี่แล้วแกะแกะให้ได้ แต่ว่า ก็ย่างป้านซะพี่น้องเอ้ย ป้า ขี้ไผก็สิได้อัด โถส้วมข้อยก็สิเปลี่ยนข้อยบ่มัก มันมันยากพี่น้องเอ้ย ก็เลยมันเปลี่ยนหั้นแหละเราก็สิแก้ให้ส่ำใดส่ำหนึ่งเราแก้ให้ บางทีเราเฮ็ดไปเฮ็ดไปเราอยากแก้นั่นแก้นี่เราก็เพิ่มเงินเพิ่มหยังให้เราอีกเนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับบ๊อบบี้นี่ถ้าสิบหกล้านนี่ มันพอเฮ็ดพี่น้องอ้อมกำแพงแล้วก็ให้เราเฮ็ดหัวบัวให้นะพี่น้อง บ๊อบบี้ก็ได้ตกลงกันกับช่างแม่บ๊อบบี้ก็มาเออเว้ากันเรียบร้อยละ คักกว่าสร้าง สร้างเฮ็ดเรือนเนาะเว้าเว้าคักเว้าละเอียดนะ ตอนสร้างเฮ็ดเรือนนี่เว้าบ่ค่อยละเอียดกันปานใดเว้าบ่เข้าใจกันปานใดก็แบบว่าเอ้ยต้องเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่ อีกอย่างหนึ่งก็ เราเว้าเข้าใจแล้วเรื่องกำแพงนี่บ่บ่มีผิดพลาดพี่น้อง คันเราอยากให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เราต้องเพิ่มเงินพี่น้องเพิ่มเงินเราก็สิเพิ่มเนาะพี่น้อง ว่าสิจ้างเพิ่นเฮ็ดแท็งน้ำ ว่าสิจ้างเฮ็ดแท็งน้ำนี่ก็ ยามยามฝนมันจะได้ใช้น้ำฝน น้ำในก็บ่ทันมีพี่น้องเอ้ย บ๊อบบี้ก็เลยคิดว่าถ้าใช้หนี้โทรศัพท์บะแล้วเบิดแล้วบ๊อบ บ๊อบบี้ขอเวลาแค่ห้าเดือนบ๊อบบี้จะให้มันได้แอร์แอร์ใส่เรือนตัวนี้นะพี่น้อง ใช้หนี้แล้วก็ บ๊อบบี้สัญญากับตัวเองนี่แหละ บ๊อบบี้สิให้มันได้แอร์ ได้แอร์ใส่เรือนตัวนี้มันมันร้อนร้อนคือเตาอบนี่พี่น้อง บ๊อบบี้สิใช้แอร์ บางทีบ๊อบบี้ก็สิไปทุบประตูนะมีเงินขอเวลาห้าเดือนใช้หนี้ ใช้หนี้เบิดแล้วก็ สิติดแอร์พี่น้อง สัญญากับตัวเองไว้ว่าเออตั้งเป้าหมายส่ำนี้ก่อนแล้วก็บ๊อบบี้ก็สิไป ไปอิหยังวะ ไปก่อห้องอยู่เรือนดังนะพี่น้องเรือนเรือนบ๊อบบี้เองหั้นแหละค้างนะ ไปก่อห้องสิเฮ็ดห้องแล้วก็สิติดแอร์ให้พ่อกับแม่เนาะพี่น้องติดเบิดสองโลด แล้วก็น้องบ๊อบบี้หั้นอันนั้น ก็ไปบำบัดพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ออกมาตอนใด สิไปเออกำหนดจักปีจักปีก็บ่ฮู้ ก็บ่ได้ไปเบิ่ง ถ้า มื้อแลงสิไลฟ์สดเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อไลฟ์สดกับแม่ครั้งแรกสองคนน้องหั้น สิยังสิมีการเซ็นสัญญากันอีกถ้าออกมาพี่น้อง ก็ยอมรับหั้นแหละไผก็บ่ได้ดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยคิดฮอดมันอยู่บุญบ้านบุญหยังก็เออ มันก็บ่อยู่นะได้ได้ยินข่าวว่าน้องหั้น สั่งมากับคนที่ออกจากคุกหั้นนะพี่น้อง เอาไปบ่อนบำบัดหั้นแหละก็ส่ำว่าคุกหั้นแหละเพิ่นบ่ให้ออกไปไสอยู่ในบริเวณแบบอ้อมรั้วไว้เพิ่นก็อยู่หั้นแหละ คนเรามันอยู่บ่อนเก่ามันก็สิอยู่ได้บ่พี่น้องเป็นเปียบเป็นดอยมันว่ามันเป็นดอยพี่น้องเอาเงินเอาหยังไปส่งมันแหน่ ผู้ออกมาก่อนโทรมาบอกสงสัยมันให้เบอร์พี่น้องบางทีมันก็สิตั๋วบ่จักแหละอยู่ในคุกให้เขาโทรมาแล้วก็แล้วนะจักบ้านใดพี่น้องเขาออกมา มาไปส่งข้าวส่งน้ำบักจอนแหน่มันเป็นเปียบเป็นดอยแล้วพี่น้อง บ๊อบบี้ก็บ่ทันไป แต่ว่าเงินให้ให้อาวหั้นที่เราอยู่ใกล้นะ เอื้อยน้องที่อยู่บ่อน เอาไปปัวนะ ก็อยู่หั้นก็ให้ตลอดจังว่าบ๊อบบี้มีโอกาสถ้าได้ถ่ายคลิปไปหาเพิ่นถ้าได้เห็นหน้าบ๊อบบี้ก็สิถ่ายไปเนาะพี่น้อง ก็อีตนอยู่แต่ว่ามันอยู่เรือนมันก็เดือดร้อนเรานะพี่น้อง เฮาก็สิเฮ็ดจั่งใดเฮาอีต้นน้องเฮาอยู่พี่น้องเอ้ยเว้าหลายก็ก็อย่าก็บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยต้นมันเดี๋ยวถามแม่บ๊อบบี้มาเนาะแล้วสิว่าจั่งใดบ๊อบบี้ให้บ่าวน้อยส่วนขี้ดินให้พี่น้องก็คือมาบอก เอฟ ซี มาถาม เอฟ ซี นี่แหละว่าหัวบ๊อบบี้ให้มันพอเฮ็ดบ่ สามหมื่นสองพัน บาทเนาะพี่น้องสำหรับบ๊อบบี้ก็พอเฮ็ดเพราะว่ามันก็ได้เติบเก็บดอกเก็บเหลี่ยมเพิ่นเฮ็ดละเอียดอยู่พี่น้องสร้างนี่แต่ว่าเฮาต้องมาเมียนั่นเมียนี่หม้องข้างกำแพงเฮาอยากให้เพิ่นให้มันละเอียดนะพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเพื่อเพิ่นสิอันนั้นมันก็ยากนะเฮาก็เลยเฮ็ดท่าเพิ่นเพราะว่าเฮาสั่งปูนสั่งทรายไปได้ปูนรถหนึ่งทรายหั่นสองตนพี่น้องแต่ก็ตะปูปูแปดสามโลปูนเขียวเฮาก็สั่งมาเด้อเนาะพี่น้องแต่ก็หัวหัวห้องน้ำหัวอันนี้บ๊อบบี้ก็สิไปซื้อมาหามาเนาะพี่น้องสำหรับพวกสิบหกล้านนี่ก็พอซื้อพี่น้องเอ้ยแม่บ๊อบบี้ก็บ่อยู่ไปทะไปหลังจากปุนบ้านแล้วนะพี่น้องเพิ่นก็จะจะมีการแห่ต้นแห่หยังเพิ่นก็เลยไปแห่ต้นอ่านมาหน้าบ้านบ๊อบบี้แม่บ๊อบบี้ก็เลยไปนำเนาะพี่น้องอืมนั่นแหละแต่ก็บ๊อบบี้สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อว่าแพงหรือบ่แพงหรือว่าพอเฮ็ดหรือว่าอิหยังหั้นนะ สามหมื่นสองพัน บาทเป็นเงินเงินกีบก็สิบหกล้านสิบหกล้านกีบพี่น้องอืมแต่ก็บ๊อบบี้สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อที่เขามาติดตามรับชมบ๊อบบี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบาย